วิกฤตแล้วครับเรือใบสีฟ้าแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายคนนะครับคงรู้สึกเหมือนกันว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่ฝันร้ายที่อยากจะตื่นขึ้นมาพบแล้วมันไม่เป็นความจริงการที่ทีมรักนะครับบุกไปพ่ายแพ้ให้กับโบโดกริมถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อสามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ใช่แค่เรื่องของการเสียสามแต้มธรรมดาครับแต่มันคือเหตุการณ์ที่บอกเราทุกอย่างอย่างชัดเจนว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังป่วยหนักและอาการป่วยนี้ครับมันแสดงออกมาให้เห็นพร้อมๆกันในคืนเดียวจากทีมที่เคยเก่งกาจชนิดที่ว่าใครเจอก็ต้องกลัวนะครับกลายเป็นทีมที่เล่นแบบกล้าๆกลัวๆจับจังหวะตัวเองไม่ได้และปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยเล่นงานจนน่วมแบบใครก็คาดไม่ถึงหากเรามองย้อนกลับไปนะครับดูฟอร์มการเล่นของซิตี้ในช่วงหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสัญญาณเตือนภัยมันดังมาสักพักเลยครับชัยชนะนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องย้อนกลับไปไกลถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วนู่นเลยครับที่พวกเขาเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้แบบหืดจับหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับผลงานในลีกของพวกเขาก็หยุดชะงักชัยชนะที่เก็บได้ครับก็มีเห็นบ้างจากบอลถ้วยอย่างลีกครับหรือว่า เอฟ เอ ครับที่ถล่มเอ็กเซเตอร์ซิตี้ไปแค่สิบประตูต่อหนึ่งเท่านั้นแต่พอกลับมาสู่โลกของความเป็นจริงครับในเกมที่มีความกดดันสูงซิตี้กลับทำผลงานได้น่าผิดหวังมากๆเลยนะครับสถิติบอกชัดเจนครับว่าพวกเขาชนะได้แค่สองนัดจากการลงสนามเจ็ดเกมหลังสุดในปี สองพันยี่สิบหก และความพ่ายแพ้ต่อโบโดกริมนี่เองครับเป็นการพ่ายแพ้สองนัดติดต่อกันหลังจากเพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสอยร่วงในศึกดาร์บี้ในเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบรรยากาศทีมในตอนนี้ครับดูขาดความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัดนักเตะก็เล่นเหมือนคนที่แบกความกดดันไว้บนบ่าและความสดชื่นที่เคยมีมันหายไปกันจนหมดสิ้นเกมที่สนามแอสไมล่าสตาดิโอในนอร์เวย์ครับเป็นเกมที่ซิตี้เนี่ยจัดทัพลงสนามด้วยความยากลำบากเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับจำเป็นต้องส่งผู้เล่นที่มีอายุเฉลี่ยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีกับอีก แปดสิบสี่ วันให้ชุดนี้ลงสนามครับซึ่งนับว่าเป็นชุดที่อายุน้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรสำหรับการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเหตุผลหลักเลยนะครับคือปัญหานักเตะที่บาดเจ็บรุมเร้าอย่างหนักตัวหลักในแนวรับหายไปเกือบยกแผงครับไม่ว่าจะเป็นรูเบน ดิอาส ยอสโก กวาดิโอ จอห์นสโตนหรือว่าแม้แต่มาร์คเกฮีปากกาหลังตัวใหม่ที่เพิ่งดึงตัวมาจากคริสตัลพาเลซก็ยังลงสนามไม่ได้ครับผลลัพธ์ที่ออกมาครับคือแนวรับที่เปราะบางและขาดการสื่อสารแม็กอัลเลนในกองหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีต้องเจอกับฝันร้ายเมื่อเขาตกเป็นเป้าโจมตีของแนวรุกเจ้าถิ่นความผิดพลาดส่วนตัวของเขาครับมีส่วนทำให้ทีมเนี่ยเสียประตูถึงสองลูกในช่วงครึ่งเวลาแรกจังหวะที่ควรจะสกัดบอลได้ครับกลับกลายเป็นการเปิดโอกาสให้กับแคสเปอร์โฮกกองหน้าเจ้าถิ่นเนี่ยได้ยิงประตูง่ายๆความเร็วและความเฉียบคมของโบโดกริมครับเล่นงานแนวรับชุดผสมของซิตี้จนเละเทะและทำให้แฟนบอลเห็นเลยครับว่าความห่างชั้นของประสบการณ์มันส่งผลต่อเกมระดับนี้มากแค่ไหนนอกจากปัญหาเกมรับแล้วนะครับเกมรุกของซิตี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันโดยเฉพาะฟอร์มของเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามองการได้กลับมาลงเล่นในประเทศบ้านเกิดครับควรจะเป็นวันที่เขามีความสุขและระเบิดฟอร์มเก่งออกมาได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับกลับตรงข้ามกันเลยฮาแลนด์เนี่ยดูเหมือนเป็นคนที่หมดพลังงานเป๊ปเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับว่ากองหน้าคนเก่งของพวกเขาดูเหนื่อยล้ามากและในเกมนี้ฮาแลนด์ก็พลาดโอกาสทองไปหลายครั้งเลยครับจังหวะที่เคยยิงเข้ากรอบแบบสั่งยิงได้เนี่ยยังหลุดกรอบไปแบบน่าเหลือเชื่อเขาไม่สามารถทำประตูได้จากจังหวะ open play ได้มาหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะครับโดยยิงจุดโทษเพียงแค่ลูกเดียวครับจากการลงเล่นแปดนัดหลังสุดการที่กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมปืนฝืดไปในช่วงเวลาแบบนี้นะครับยิ่งทำให้สถานการณ์ของทีมเนี่ยดูมืดมนลงไปอีกเพื่อนร่วมทีมพยายามปั้นเกมขึ้นมา แต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยกลับขาดความแม่นยำผู้เล่นอย่างฟิลโฟเดนหรือว่าทิจานี่ไรเดอร์เนี่ยก็ฟอร์มตกไปแบบดื้อๆมีเพียงแค่รายานแชร์กีครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองและยิงประตูตีไข่แตกได้แต่นั่นครับก็ไม่เพียงพอจะช่วยทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ทำให้เกมนี้เนี่ยจบลงด้วยความน่าผิดหวังอย่างสมบูรณ์แบบก็คือเรื่องของโรดี้กองกลางชาวสเปนที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมมาโดยตลอดเนี่ยเราต่างรู้ดีนะครับว่าซิตี้เนี่ยขาดโรดี้เหมือนขาดใจแต่การมีโรดี้ในสนามเวลานี้ครับกลับดูเหมือนจะเป็นดาบสองคมสถิติที่น่าตกใจในฤดูกาลนี้ครับคือซิตี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ชนะเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเมื่อโรดี้ลงสนามแต่กลับพุ่งสูงถึง แปดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเขาไม่ได้ลงเล่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในช่วงเรียกความฟิตจากอาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าหรือว่า เอ ซี แอล นั่นเองครับทำให้สภาพร่างกายและความเร็วของเขาเนี่ยยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมในเกมนี้นะครับโรดี้ดูเชื่องช้าและเข้าบอลพรวดพลาดอยู่หลายครั้งจนกระทั่งครับเหตุการณ์ที่ช็อกแฟนบอลก็เกิดขึ้นเมื่อเขาโดนใบเหลืองสองใบติดต่อกันภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีจนกลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับในช่วงเวลาที่ทีมเนี่ยต้องการประตูตีเสมอการที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนในสนามนะครับที่คู่แข่งเนี่ยกำลังได้ใจทำให้โอกาสของซิตี้ดับวูบลงทันทีครับโรดี้เดินออกจากสนามด้วยความผิดหวังและทิ้งเพื่อนร่วมทีมให้สู้ต่อภายใต้สภาพทีมที่เสียเปรียบทุกประตูผลกระทบจากการพ่ายแพ้นัดนี้นะครับรุนแรงกว่าที่หลายคนคิดสถานการณ์ในตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยหล่นมาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางซึ่งเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงมากๆนะครับที่จะหลุดจากแปดอันดับแรกที่จะได้เข้ารอบน็อกเอาท์โดยอัตโนมัติเกมสุดท้ายครับพวกเขาจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของกาลาตาสลายในวันพุธหน้ากลายเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศไกลๆไปแล้วครับเพราะถ้าพวกเขาพลาดท่าไม่ชนะนะครับหรือว่าผลคู่อื่นไม่เป็นใจเนี่ยจนหลุดจากแปดอันดับแรกซิตี้จะต้องเจอกับนรกของจริงในเดือนกุมภาพันธ์ครับนั่นคือต้องไปเตะรอบเพลย์ออฟเพิ่มอีกสองนัดลองจินตนาการดูนะครับว่าโปรแกรมเดือนกุมภาพันธ์ของพวกเขาเนี่ยมันโหดหินขนาดไหนมีทั้งพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญต้องเจอกับสเปอร์ลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลแถมยังมีฟุตบอลถ้วยครับอย่างลีกคัพรอบรองชนะเลิศและ เอฟ เอ คัพก็รออยู่เหมือนกันครับถ้าต้องยัดโปรแกรมแชมเปี้ยนส์ลีกเพลย์ออฟเข้าไปอีกสองนัดเนี่ยนักเตะที่กรอบอยู่แล้วคงจะรับมือไม่ไหวแน่นอนครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยกำลังเจอกับบททดสอบที่ยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับในการคุมทีมเขาต้องเร่งแก้ปัญหาเกมรับที่รั่วไหลโดยด่วนครับการรอให้มาร์คเกอีเนี่ยฟิตสมบูรณ์และปรับตัวเข้ากับทีมได้อาจจะเป็นความหวังเดียวที่เหลืออยู่เขายังต้องเรียกความมั่นใจให้กับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กลับคืนมาให้ได้เพราะว่าหากกองหน้ายิงไม่ได้เนี่ยทีมก็ไปต่อยากใช่ไหมล่ะครับและที่สำคัญที่สุดครับเขาต้องจัดการสมดุลในแดนกลางใหม่ในวันที่โรดี้ยังไม่ใช่โรดี้คนเดิมความพ่ายแพ้ที่นอร์เวย์ครั้งนี้ครับไม่ใช่จุดจบแต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนนะครับว่าถ้ายังไม่รีบตื่นและแก้ไขเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะต้องจบฤดูกาลด้วยมือเปล่าหรือว่าเส้นทางที่ยากลำบากชนิดว่าเลือดตาแทบกระเด็นเลยก็ว่าได้ครับแฟนบอลเรือใบสีฟ้าเนี่ยคงต้องส่งกำลังใจเชียร์กันอย่างหนักแล้วนะครับและลุ้นว่าเกมนัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่จะเจอกับวูฟแฮมตันและเกมชี้ชะตากับกาลาตาสลายพวกเขาจะสามารถกู้ศรัทธาและกลับมาเป็นทีมที่น่าเกรงขามได้หรือไม่เวลาเท่านั้นนะครับจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วเพื่อนๆเลยครับที่เห็นอย่างไรกับเรือใบสีฟ้าณตอนนี้บ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ